โมนา ผัวตายหมาดหมาดทำไมต้องรีบเอาผัวใหม่อ่า
เหตุผลที่เอาผัวใหม่ ที่สำคัญเลยหนึ่ง เพราะว่าเวลาเห็นมีเอกสารอะไรของ ไปหาเพื่อนบ้านบ่อยมันก็ไม่โอเคสองที่หาผัวใหม่เพราะว่า
เอา
ค่าอพาร์ตเมนต์อ่ะมันแพงต้องหาตัวหาร
นี่
เออพอพอพอหาตัวหารปั๊บ เราก็มาเริ่มมาตั้งว่าไอตัวหารตัวใหม่อ่ะกูจะเอาสเปคไหนดี
นี่
อ่า
เออ
สเปคของ
เอาลืมเหรอ
สเปคของป้าโมนาก็คือหนึ่ง อะไรนะ
ลืมเหรอลืมตั้งแต่ครั้งที่แรกเลยถ้างั้นอ่ะเพราะว่าเอามาแล้วอ่ะสองข้อมันผ่านไปอ่ะ
ไม่ลืม อ๋อ ก็คือสเปคสเปคที่เราอยากได้สำคัญที่สุดสำหรับตัวเราบุหรี่ไม่สูบ สองต้องมีงานทำ สามต้องมีบ้านอยู่ สี่ต้องมีรถใช้ ห้า ลูกมีได้แต่อายุต้องเกินสิบแปด ถ้าไม่มีจะพิจารณาเป็นพิเศษและก็พิเศษมากๆเรื่องเรื่องเรื่องนั้นไม่สำคัญ ยกนิ้วผิดขออภัย
นิ้ว นิ้วนิ้วเอาดี
ยกนิ้วผิดขออภัยเรื่องนั้นไม่สำคัญ ขอ ขอขอให้ขอให้เซนส์เราอ่ะใช่สำหรับตัวโมนานะ โมนาไม่ใช่ว่าผู้ชายคนที่โมนาเลือกตอนนี้เป็นคนแรกในการหาคู่ในแอป
ๆอืม
ผู้ชายคนนี้ เข้ามาในแอปเป็นคนแรกแต่เป็นคนสุดท้ายที่ป้าโมนาเลือก
Yeah.
เพราะว่า ป้าโมนามีเข้ามาที่ให้ป้าโมนาเห็นรู้สึกว่าจะเป็นสักสามสี่คน ป้าโมนาไม่ใช่เป็นคนใจดำ ป้าโมนาไปให้เห็นตัวเป็นๆทั้งหมด ป้าโมนาไม่ต้องให้เขามาหาป้าโมนาขับรถไปหาเขา
โอ้แม่เจ้าเลือกเองเลยเว้ย
เพราะว่า เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ ถ้าไม่ใช่ตัวจริงจะไม่ให้รู้ไม่ให้เห็นว่าฉันอยู่ที่ไหน
อ่าแล้วเราก็ไปดูรังเขาด้วยอืม
ถูกต้องเราไปดูรัง
นี่
แล้วแล้ว ไอ้ผู้ชายที่ป้าโมนาเลือกหาในแอปหนึ่งเราจะต้องจูนว่าผู้ชายคนคนนี้จะต้องไม่อยู่เกินสามสิบกิโลเมตรจากที่ทำงาน
อ่าวัดจากงานตัวเองด้วย
ป้าโมนา จะไม่ทิ้งงานเพราะว่า ไม่รู้ว่าไปข้างหน้าจะอดหรือเปล่ากลัวอดค่ะ
นี
กลัวอด
่ กลัวฝรั่งเลี้ยงไม่พอไม่อิ่มนะกินเยอะอุ๊ย
ไม่พอไม่พอ เพราะว่าเรากินเยอะเราเป็นคนกินเยอะหลังจากคนแรกที่ป้าโมนาไปหาเขาที่บ้านมันเป็นอะไรที่ perfect ครึ่งครึ่งค่อนค่อน
กระท่อนกระท่อน
หนึ่งทำไมเลือก ทำไมเลือกผู้ชายคนนี้ที่ไปหาก่อนคนแรกหนึ่ง นามสกุลเหมือนอดีตสามี
อืม
เลยเลือกไปดูเขาสองบ้านไม่ห่าง บ้านไม่ห่าง แล้วก็พอไปดูบ้านปั๊บพอเราแต่แปลกผู้ชายที่เราเข้าไปดูนะคนไหนที่เราซื้อ คนนั้น เราเราซื้อดอกไม้ไปให้เขาผู้ชายพวกนี้เอาดอกไม้ย้อมใจไปให้เขาเธอไม่ได้ไปต่อนะจ๊ะ
เอ
โอ้
้ยมันมากอืม
ย รายการ
เออพอคนเนี้ยคนเนี้ยป้าโมนาไปหาเขานะ แต่ครั้นี้ยเขาก็ถามว่าจะกินอาหารที่บ้านไหมหนึ่งป้าโมนาเข้าไปปั๊บผู้ชายฝรั่งทุกคนถ้าเราเข้าบ้านเขาประการที่หนึ่งเขาจะพาเราดูห้องทุกห้อง บ้านเขาเป็นอยู่ยังไงเขาจะพาป้าโมนาเดินดูเลยห้องครัวนะห้องนั่งเล่นนะ
พร้อมต้อนรับ
ห้องนอนนะห้องนอนมีห้องนอนใครบ้างหนึ่งสองสามสี่
โอ้ยเขากั้งตรวจทุกห้องไม่ใช่อะไรเผื่อถึงห้องนอนแล้วผลักเข้าเตียงอุ้ย
ผู้ชาย ไม่ใช่
แซวแซวแซว
พอพอเดินเข้าไปปั๊บเราเรามีความรู้สึกเลยว่าเอ้ยหนึ่งเป็นเพราะว่าเราอาจจะอยู่อพาร์ตเมนต์เล็ก
มีปะล่ะ
อ่าฮะ
ๆอะไรแปลกๆเราจะเป็นแบบว่าถ้าโอเคหรือไม่โอเคมันก็จะรู้เลย
อือฮะ ใช่
พอป้าโมนาก้าวเข้าไปในบ้านเขาปั๊บมันเหม็นกลิ่นน้ำมันเครื่อง
อืม
ทำไมถึงเหม็นกลิ่นน้ำมันเครื่องเพราะว่าลูกชายเขาอายุสิบแปดปีขึ้นมันมาถอดล้อรถถอดเครื่องรถไว้ในบ้านอันนี้สกปรกป้าโมนาไม่เลือก
นี่นะ
ไม่เอา
สาวๆจ๋าเราอยู่ยุโรปผัวตายผัวทิ้งแล้วคนที่สองเราต้องเลือกให้ดี
ไม่เอา
อืมต่อต่อ
คนที่หนึ่งไม่
ใช่เราต้องเลือก
ดีคนที่หนึ่งก็ดีแต่คนที่สองเลือกแล้วต้องดีกว่าเก่าป้าโมนาเป็นคนที่ว่าผู้ชายหนึ่งผู้ชายสองผู้ชายสามต้องขึ้นตามบันได
อืม
ไม่เดินถอยหลังป้าโมนา ผู้ชายคนแรกที่เป็นแฟนก็คือโอเคอาจจะเดินจีบกัน คนที่สองถ้ากูจะมีแฟนกูต้องขี่มอเตอร์ไซค์
อืมหือ
คนที่สามถ้าจะมีแฟนกูต้องขับรถยนต์ ไม่ต้องถึงขนาดเครื่องบินหรือจรวดไม่ต้องไม่ต้อง
ทุกวิทุกวัน เดี๋ยว เดี๋ยวถามก่อนทุกวันนี้รถที่ใช้อะรถที่สามีใช้อะยี่ห้ออะไรคะ
รถอีป๊อป
เห็นวันแรกนะฉันฉันนะฉันนะฉันนัดเจอเขาวันแรกนะผู้ชายคนนี้นะฉันก็ไม่นัดเจอในบ้านฉันนะฉันนัดเจอสถานีรถไฟสถานีรถบัสนู่น
โอ้
เออฉันถามเขาว่าเธอขี่รถอะไรมาตอนแรกไม่รู้ไงเธอขี่รถอะไรมาเขาบอกวอลโว่โอ้ตาโตเลยวอลโว่ ทุกวันนี้นางก็นั่งวอลโว่เด้
โอ้
เสาร์อาทิตย์นางไม่นั่งรถแดงเสาร์
มันต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดอะไรหน่อยขอพูดอะไรหน่อย
อาทิตย์นางไม่นั่งรถแดงนะ
สวยเลือกได้เราก็ว้าวุ่นเลย
ว่า เฮ้ยมันมันมันไม่ได้เลือกว่าเขาจะขี่อะไรแต่เพียงแต่ว่าเราแค่บอกว่าผู้ชายที่จะมาในชีวิตเราต้องมีรถเพราะว่าอะไรหนึ่งเราที่ดูดูที่คุณสมบัติของเราฉันยังทำงานอยู่และฉันไม่มีลูกมาอยู่กับฉันและฉันอยู่อพาร์ตเมนต์ถ้าคุณจะเลือกฉันหรือฉันจะเลือกคุณคุณต้องมีมากกว่าฉันคุณต้องอยู่บ้าน
อืม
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 ถูก
นี่คือเป้าหมาย
ถ้าอยู่อพาร์ตก็ต้องซื้อไม่ใช่เช่า แต่ดีตรงที่ว่าโชคดีที่ว่าเราไปเจอ ผู้ชายคนนี้ที่เขามีบ้านหรือเขามีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยก็คือก็คือได้ตาม step ก็คือก็คือก็คือโอเค นี่นี่
อืม
ได้ตาม
นี่จะ สองให้ฟังเมื่อกี้คนที่หนึ่งเพิ่งผ่านไปนะ
โอเค
คนเออ
อ่ะโอเค
ยัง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 คนที่หนึ่งยังไม่จบยังยังไม่จบพอเข้าบ้านปั๊บเขาให้ดูเอ่อในบ้านเขาว่าเป็นยังไงเราเข้าดูปั๊บเขายังบอกตรงนี้ตรงนี้สำคัญมาก ที่เราไม่เลือกผู้ชายคนนี้อีกอันหนึ่งคือหนึ่งเขามีลูกยังเล็ก
อืม
แล้วลูกเขาอะยังไม่เกินยังไม่เกินสิบยังไม่เกินสิบห้าแล้วเป็นเด็กผู้หญิงอะ แล้วเด็กผู้หญิงอะแม่มันอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอะมันวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมามันจะมาบ้านแม่มันก็ได้มันจะไปบ้านพ่อมันก็ได้ กูไปเป็นเมียกูไม่ได้ไปเป็นคนใช้สู
นี
เดี๋ยว่ต้องไปซักพงซักผ้าทำบ้านทำความทำกับคงกับข้าว ถ้ามันเป็นผู้ชายที่ขยันทำกับข้าวก็ดีไปไอ้ถ้าผู้ชายที่มึงจะนั่งรอกินแต่ อาหารไทยอาหารไทยกูนี่โอ้กูรีบถอยเลยค่ะใส่เกียร์ถอยออกเลย ทำไม่เป็นเพราะว่าตัวเองทำกับข้าวไม่เก่ง
อาดเพิ่งรู้รสชาติเด้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 เฮ้ย
จริง
ขอเผาหน่อย ไอ้ทุกวันเนี้ยก็เห็นแต่สามีทำกับข้าวให้กินไม่ว่าอยากกินอาหารไทยอะไรเห็นแต่สามีทำให้กิน
อ่ะ เอา
พี่หมี
ประทานโทษตอนไหน
จริงนะ นางบุญวาสนาคนแรกผัวก็ทำให้กินคนนี่ก็ผัวทำให้กินเขาบอกว่าซินได้ยังไงเออก็จะได้คล้ายๆกันแบบนั้นอันนี้คือความจริงไหม
ฉันถึงได้บอก
เออ
ฉันฉันถึงบอกไงว่าฉันทำกับข้าวไม่เป็นแต่ดีที่ผู้ชายมัน
ยายเดี๋ยว
เก่ง
ยายยายไม่เคยทำกับข้าว <laughs> ยายอย่าพูดว่าทำกับข้าว
<laughs> ขนาดไก่ทอดยายยังเอาเข้าไมโครเวฟเลยอ่ะโอ้โหเห็นแล้วยายจ๋า
ยายพูดมา
เฮ้ย
นี่
นี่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 เมื่อวานฉันเดินงงอยู่ฉันจะนึ่งข้าวเหนียวฉันนึ่งไม่ได้เพราะว่าเขามีหม้อหวดที่ลุงฝรั่งซื้อมาให้ใหม่ครั้งก่อนมันนึ่งยังไงวะ
ยายพูดแบบนี้ไม่ได้ ใช่
โอ้เวรกรรม
ครั้งก่อนมันนึ่งยังไงวะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกนอกเขตแล้วกี่เดือนคะหลังจากผัวตายแล้วได้ตัวตนคนที่สาม
โอ๊ยหกเดือนก็เอาใหม่ค่ะ
นี่ เลิศนะคะ
นี่
ลง ลงลง
ที่สวย
ลงหาคู่เจ็ดวันเจอลุง
เขาไม่ตัว
ลงหาคู่เจ็ดวันเจอลุงคนนี้
<laughs> นี่
แล้วคุยกันก็ก็เกือบจะหลายเดือนอยู่นะคุยกับลุงอ่ะแต่ลุงคือลุงเขาไม่ได้จู่โจมเขาไม่รีบ
เออ
เขาก็บอกมาว่าถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่คุณก็ก้าวออกมาตอนแรกป้าโมนาเห็นไหมป้าโมนาเคยบอกทุกคนว่าป้าโมนาจะไม่ไปจากที่นี่จะไม่ไปจากหอพักจะไม่ไปจากอพาร์ตเมนต์
อืม อืม
เพราะว่าป้าโมนารักที่นั่น แต่ความรักกับความอดป้าโมนาเลือกกลัวอดค่ะ
ใช
ป้าโม่นา ความรักไม่เอาความรักไม่เอาแต่กลัวอด
ใช
ที่ออกมา
่
หนึ่ง ลุงช่วยเรื่องเอกสาร สองเอ้ยมีฝรั่งแล้วมันก็เหมือนเหมือนเหมือนมี power อะถ้าเราเป็นแต่คนเดียว
อุ่นใจ เนี่ย
เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ไปไหนมาไหนอะไม่ค่อยมีใครสนใจไม่ค่อยมีใครมองนะ
อืมอืม
เขาเรียกว่าเสือติดปีก
แต่เรา ชายผู้ชายเดินด้วยจับมือ
ไม้กันหมาประมาณนั้นด้วย
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงขอบอกว่าเรื่องจริง ถ้าเรามีเขา มันทำให้เราเหมือนเฮ้ยกูมีคนเดินด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม
แต่ก่อนเดินคนเดียวบางทีเดินคนเดียวยังก้มหน้านะคือไม่อยากเจอใครไม่อยากพูดกับใครไม่อยากตอบคำถามใคร บอกตรงๆอ่ะคนที่หนึ่งยังไม่จบ พอไปดูแล้วพอรู้แล้วว่า
ไหลปื๊ดเลย
เพราะว่าเพราะว่าเด็กคนอ่าลูกเขายังเล็กป้าโมนาก็เลยบอกว่า เอ่อ ไม่บอกตอนแรกไม่บอกแต่เขาถามว่าจะไปไหนดีฉันบอกว่าพาฉันไปหาเห็ดหน่อย เพราะว่าเราชอบเห็ดแล้วหนึ่งไม่อยากอยู่ในบ้านสองต่อสอง
อืมอืม
กลัวเขาปั้ม
เออเออเออ
แล้วกลัวทำใจไม่ได้อืมกลัวทำใจไม่ได้ สามก็เลยป้าโมนาก็เลยบอกว่างั้นพาฉันไปป่าหน่อยผู้ชายคนนี้ก็ดีนะพาเดินป่าผู้ชายคนนี้เขาก็ขับรถแล้วขับรถสีแดงเหมือนเราอีกอยู่บ้านเลขที่หมายเลขสิบเอ็ดเหมือนเราอีกตอนนั้นนะ พอไปไปแล้วพอไปป่าแล้วกลับมาแล้วก็บอกโอเคก็คือคุยกันแค่นั้นแค่เดินป่ากลับมา
เด็ดมากนะคะวันนี้
แล้วคันนี้เขาก็ส่งข้อความมาถามหลังจากที่ป้าโมนากลับมาอยู่ที่ที่อพาร์ตเมนต์แล้วเขาก็ส่งข้อเจอกันที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต นัดผู้ชายคนที่สองเจอที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเราก็ถามเขาว่าเธอขับรถสีอะไร ผู้ชายคนนี้รู้สึกจะบอกเราว่าขับรถสี สีน้ำเงินหรือสีเขียวนี่แหละ เราก็เลยว่าโอเคสีน้ำเงินหรือสีเขียวนัดเจอกันที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเราก็เดินเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อไปซื้อดอกไม้ต้นดอกไม้ให้เขา พอเราไปซื้อต้นดอกไม้เราเห็นแล้วไอ้รถคันที่จอดทางซ้ายมือน่ะคือสีนั้น พอเราเข้าไป เราว่าไอ้ผู้ชายคนนี้ทำไมมันไม่ลงจากรถวะ เรางงว่าทำไมมันไม่ลงจากรถ อยู่ในรถเป็นผู้ชายที่ไม่ลงมาเปิดประตูให้ผู้หญิงอันนี้ คะแนนตก
จบอืมเราต้อง take care เขาเนี่ยอืม
คะแนนตกไปหนึ่ง ใช่ใช่นี่คะแนนตกไปละพอคะแนนตกไปแล้วเราก็ทำใจดีสู้เสืออ่ะลองซิลองเปิดประตูรถเองแล้วเข้าไปนั่งในรถซิ อีป้าโมนาก็เปิดประตูป๊บ โอ้โห รถเหรอนี่
<laughs> สวยแต่ข้างนอก
เราจะ
อือฮะ
สกปรกมาก ขนหมาขนนกขนเอ้ยขนหมานี่เต็มรถเลยอ่ะเราบอกเขาว่าอย่าเปิดแอร์นะไม่ต้องเปิดแอร์นะเรากลัวกลิ่นกลัวกลิ่นขนหมามันเข้าเราคือรถน่ะน่าจะเป็นสิบสิบปีไม่เคยล้างอ่ะ
อืม
ผู้ชายคนนี้เราไม่เลือกก็คือหนึ่ง เขากินเงินคนป่วย สอง พอเราเข้าไปรถและนั่งใกล้แล้วเป็นผู้ชายที่มือไวเราไม่ชอบ
อืม
ถึงแม้เรานี้พูดปั๊บมือนี่จะมาจับตรงขาเราตอนไปนี่ไม่กล้านะขากลับนี่ เอามือมาจับตรงขาเราเราก็บอกว่า คนนี้ไม่โอเคคะแนนตก พอหลังจากที่กลับมาแล้วพอไปไปเที่ยวไปเที่ยวอีกเมืองนึงก็ไปนั่งกินอ่ากินอาหาร อาหารเที่ยงด้วยกัน แล้วพอนั้นขับรถกลับพอขับรถกลับมาแล้วเขาก็ยังส่งข้อความมาหาป้าโมนาว่าทำไมป้าโมนาไม่คุยกับเขาไม่อะไรกับเขาต่ออะไรเงี้ยฉันบอกว่าฉันไม่ฉันยังหาผู้ชายที่ต้องทำงาน เพราะว่าฉันยังทำงานอยู่ฉันไม่อยากให้เธออ่าพูดเป็นนางเอกแล้วนะ
อือฮึ
ฉันไม่อยากให้นั่งเหงาอยู่คนเดียวเพราะว่าฉันต้องทำงานฉันยังไม่อยากออกจาก
ปฏิเสธอย่างสวยงามนางเอกนางเอกอืม
ฉัน เป็นคนสวยค่ะเนาะ
ค่ะว่าซั่น
คนที่สอง คนที่สองก็ผ่านผ่านไปโดยที่แบบว่าโอเคแค่นี้นะ
<laughs> เนี่ย
เราเป็นคนใจดีคนไหนที่เราคุยด้วยเราให้เจอเราตัวเป็นๆแต่เราไม่เลือกเขานะคะ พอคนที่สาม คนที่สามเข้ามาคุยกับเรา เราก็คุยด้วยคุยไปคุยมาเขาชอบเราเขาบอกว่าเมื่อไหร่เธอจะมาเจอฉันเมื่อไหร่เธอจะมาเจอฉันพอเราเข้าไปดูในโปรไฟล์ไปแหวกแหวกดูโปรไฟล์เขานะโอ้ยลูกเพิ่งลูกเป็นผู้หญิง แล้วอายุป้าโมนาอ่ะเรื่องอายุป้าโมนาชอบผู้ชายที่อายุห้าสิบอัพ ให้คนนี้คนที่สามนี้อายุแค่ยี่สิบกว่ากว่า
อืมวัยรุ่นด้วย
น่าจะสามสิบ น่าจะสามสิบเพราะว่าเขามีลูกแล้วอ่ะ
อ่าฮะ
ลูกยังไม่โต ป้าโมนาก็เลย say goodbye โดยที่ว่าไม่ต้องอะไรมากมายตัดไปเลยไม่อยากคุยด้วยรำคาญ
นี่สวยเลือกได้เห็นไหมล่ะ
อ่ะไม่ได้หรอกพอคือพอมาคนที่สี่อ่ะคนที่สี่ไอ้นี่ขี้โม้ ผู้ชายคนนี้ ยังไม่ได้เจอหน้ากันคุยกันทางโปรไฟล์ก็คุยคุยกันนี่แหละเขาบอกว่าเธอมาบ้านฉันสิ เราไม่ได้อยากเห็นนะเราไม่ได้อยากเห็นบ้านมันนะบ้านฉันหลังใหญ่ บ้านฉันมี